สบายดี สบายดี ตอนนี้เฮาก็มาถ้ำเจ้าอานุวง มาเที่ยวถ้ำเจ้าอานุวง แขวงไชสมบูน นี่แม่นเขตนอกถ้ำเจ้าอานุวง สาธุเนาะ สาธุ สาธุ อยู่ดีมีแฮง อันนี้แม่น อันนี้ก็แม่นชนเผ่าเนาะ สามชนเผ่าของลาวเฮา แล้วก็มีชนเผ่าลาว หรือว่าชนเผ่าลาวลุ่มหั้นแหละนะเจ้า อันนี้แม่นชนเผ่าม้ง ชนเผ่าที่สองก็เผ่าม้งเนาะ ชนเผ่าม้งหรือลาวสูง อันนี้เผ่ากะมุเนาะ เผ่ากะมุหรือลาวกลางหั้นแหละ ที่แตะกี้เพิ่นเอิ้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นสามชนเผ่า ก็คือเผ่ากะมุ เผ่าม้ง แล้วก็เผ่าลาว บรรยากาศ อากาศพอดีดีเนาะ อันนี้อิหยัง เผ่าอิวเมียน เผ่าอิวเมียน เผ่าซิงมูน ซึงมูน แล้วก็เผ่าไต เฮาสิพาเข้าไปทางในของถ้ำ สิพาเข้าไปในถ้ำของเจ้าอานุวง อันนี้ก็แม่นลอกเลียนแบบมาจากนั่นเนาะ จากอันแบบเดียวกันกับโตอยู่แคมของอยู่สวนเจ้าอานุวง
อันนั้นเพิ่นนั่ง
แต่ว่า อันนั้นน่ะ จะน้อยกว่า ทางเพิ่นยืน กว้างขวางเนาะ ใหญ่ กว้างขวางดี เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปทางใน